วัดศิลาอาสน์เจริญธรรม ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี โดยพระอธิการนนทวัฒน์กิติปัญโยเจ้าอาวาส นิมนต์พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ และขอเจริญพร เชิญชวน พุทธศาสนิกชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมงานปริวาสกรรม บวชเนกขมมจารินี ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการสามสิบเอ็ด มีนาคม ลงทะเบียน หนึ่ง เมษายน ขอปริวาส สี่ เมษายน ขอมานัต และวันที่ เก้า เมษายน ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ท่านที่ดวงตก ดวงอับ ดวงไม่ดี ราศีไม่แจ่มใส เข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมี ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเสนียดจันไร ให้มีแต่โชคดีตลอดปีและตลอดไปเริ่มพิธี สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป สิบ เมษายน ออกอัพภาน การเดินทางสะดวก สถานที่ดี สังฆกรรมดี ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ และขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร เจ้าภาพข้าวต้ม เจ้าภาพน้ำปานะ เจ้าภาพน้ำดื่ม เจ้าภาพกันเทศบูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน ร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา เก้านาฬิกาของทุกวัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระอธิการนนทวัฒน์ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า สาม พระประเทือง ศูนย์ เก้า หก สาม แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า หรือที่พระชัชวาล ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ท่านผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี หนึ่ง หก ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า สอง หก สอง ชื่อบัญชีวัดศิลาอาสน์เจริญธรรม ร่วมสั่งสมบุญทานบารมีกับวัดศิลาอาสน์เจริญธรรมในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่